สวัสดีเช้าวันที่สองณฮ่องกง ตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวกิน น่าจะไปกินโจ๊ก ยังไม่รู้ว่าตกลงจะไปกินร้านไหนดู
ข้างเซเว่นหนู
ข้างเซเว่นหรอนึกว่า ร้านโจ๊กใกล้ๆโรงแรม เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง มาฮ่องกงก็ต้องกินโจ๊กอ่ะเอเดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะบรรยากาศเช้าๆฮ่องกงนะ ข้างหลังนี้จะเป็นรถราง รถราง ร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดอาหารของกินก็จะหายากนิดหนึ่งนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารท้องถิ่นก็พวกโจ๊กพวกข้าวเป็ดข้าวไก่อะไรพวกเนี้ยหากินยากนิดหนึ่ง เนี่ยตอนนี้อยู่ร้าน โจ๊ก ร้านนี้เป็นแบบ take away ไม่มีที่นั่งนะ ร้าน take away ก็จะเร็วหน่อย ถ้าร้านที่มีที่นั่งอ่ะ ผ่านมาแล้วอยู่ใกล้โรงแรมต้อง แชร์โต๊ะกันถึงจะได้เร็ว ถ้าไม่แชร์โต๊ะก็ต้องรอโต๊ะว่างเลย ก็ ที่นี่พูด จีนกวางตุ้งไงไม่รู้อ่ะแต่ว่า โอ้ สื่อสารลำบากนิดนึงนะต้องใช้ต้องบอกให้เขาพูดจีนกลางเอา เดี๋ยวข้างหลังเป็นรถรางวิ่งวนนะวิ่งวน ตอนนี้ แม่ได้ของกินแล้วเดี๋ยว เราค่อยดูว่ากินอะไรโอเคมา หาอะไรกินง่ายๆนะตอนเช้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านโจ๊กร้านข้าว ร้านอื่นๆจะยังไม่ค่อยเปิดกันเลย เดี๋ยวเราตัดไปที่ไปขึ้นรถเมล์ไปวันนี้จะไปแม่กวนอิมที่ Repulse Bay นะ เขตไป เป็นแผน เดี๋ยวเราจะไปกินเป็ดบะหมี่บะหมี่ไม่ใช่เป็ด ร้านข้างหน้า แม่ได้โจ๊กมาแล้ว เดี๋ยวมาดูเป็ดบะหมี่เป็ด หรือเป็ด บะหมี่อ่ะข้างร้านเป็ดไม่ใช่เป็ดโอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน
ถ้าเราไม่ได้เที่ยวนี้เราก็พลาดอะไรเงี้ย
สรุปเมื่อกี้ร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่บะหมี่หมูยอ จืด สามสิบแปดเหรียญอาหารฮ่องกงไม่จืดก็เค็มสองอย่างลุ้นๆเอานะก็พอได้แก้หิวตอนเช้านะไปเดี๋ยวไปเที่ยวกัน โอเคที่แรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือ Repulse Bay เป็นวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ ที่ตรง น่าจะเป็นหาดริม ทะเลนะที่ Repulse Bay เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย เราจะนั่งรถเมล์ไปนะจากโรงแรมโอเคเดี๋ยวเดินไปขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นนะครับไปบ๊ายบาย เจอกันครับ ตอนนี้ขึ้นรถเมล์มาแล้ว ขึ้นสายหกสิบสาม ออกมาครึ่งชั่วโมงทันหนึ่ง เดี๋ยวเรานั่งยาวๆ จากที่พักไป Repulse Bay ไม่ต้องเปลี่ยนสาย นี่เดี๋ยวดูให้ดูวิวข้างหน้า อันนี้เรานั่งชั้นสองโซนด้านหน้า เอนั่งไปสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบนาที เดี๋ยวเราไปถึงหมายที่เขาไปโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ถึงแล้วนะ ลงป้าย Repulse Bay เดี๋ยวเดินไปอีกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรในแผนที่บอกนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเดินไป ไป อันนี้ก็จะเป็น ทะเล ทะเลตรงนี้ตรงนี้ก็คือเขตรีเพาส์ เดินทางแล้วสะดวกสบายนะรถ สาธารณะเข้าถึงหมด อาจจะต้องเดินบ้างนิดหน่อย แต่อากาศดีฮ่องกงช่วงนี้ มาช่วงพฤศจิกาธันวาไม่หนาวกำลังเย็นสบาย ตรงนี้มีห้องน้ำสาธารณะตรงนี้ ตรงข้ามกับ อาหาดรีเพาส์เบย์ใครมาเที่ยวแวะห้องน้ำก็หา ไม่ยากนะ มีตามสถานีตามที่สาธารณะทั่วไปตอนนี้แดดแรงๆแบบนี้ตอนนี้เดือนมาเที่ยวนี่เดือนพฤศจิกาปลายพฤศจิกาอุณหภูมิยี่สิบสององศา มีแดด ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนแต่แดดร้อนนะต้องระวัง ยู วี เหมือนกัน ตอนนี้กำลังเดินไปวัดเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างหน้านู้น ถึงแล้วเดินมาไม่ไกลเดินเลาะริมหาดมาเรื่อยๆจาก ป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้านะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ เจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้ที่เป็น สัญลักษณ์ที่เราจะมากันวันนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวัด ข้างหลังติดภูเขาข้างหน้าติดทะเลฮงจุ้ยทำเลฮงจุ้ยเลย นอกจากเจ้าแม่กวนอิมก็จะมีข้างนี้อะไรเง็กเซียนฮ่องเต้ใช่ไหม ตอนนี้ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิม บรรยากาศร่มเย็นตรงนี้ วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในวัด ตรงนี้จะมองเห็นสวนสนุกด้วยนะ มีสวนสนุกอยู่ตรงนู้น อ่ะ ตรง อ๋อตรงนี้ไม่ให้ลง อ่า เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้สักพักนะเดี๋ยวไปก็เดี๋ยวไปไหนต่อให้ว่ากันนะ อ่าที่นี่ บรรยากาศดีห้ามา มีภาษาไทยพูดไทยได้คนที่นี่ว่า ไปที่ต่อไป ตอนนี้กำลังไปวัดมันโมเดินออกมาจาก เอ็ม ที อาร์ รถไฟใต้ดินนะ ลงที่สถานีชงวาน แล้วก็เดินออกมา จากผมนี่ไป เดินมาประมาณ สี่ร้อย เมตร แต่ดูทรงแล้วก็ไกลอยู่สี่ร้อย เมตร เดินตามแมปไป ออกจากสถานีชงวานทางออก เอ สอง เดินไปวัดมันโม โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้ววัดมันโม ทางเดินก็จะขึ้นเนินมาหน่อย ขึ้นอะไรเนินนะ เริ่มมีร้านขาย เริ่มมีร้านขายเครื่องรางของขลังนะ
เจดีย์อะไรเนี่ย
แล้ววัดมานโม ข้างหลัง เป็นวัดที่จะมีทิวทัศน์อยู่กลางเมืองให้ดู ข้างบนเป็นตึกนะ ข้างล่างเป็นวัด ใกล้ๆวัดมันโหมก็จะมีฮอลลีวูดโรดเดี๋ยวก็จะเดินไปดูตรงฮอลลีวูดโรดดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ข้างหลังคือวัดมันโหมใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปฮอลลีวูดโรดตรงนี้ ออกจากวัดมาเลี้ยวขวามือ ตอนนี้ เลือกที่จะเดินกลับไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปขึ้น Peak Tram กันต่อ สักประมาณบ่ายสามตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองละเดี๋ยวเดินกลับไปเรื่อยแล้วก็กลับไปเอาขาตั้งกล้องด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้น Peak Tram ขึ้นไปจุดชมวิวที่ The Peak ไป เออตอนนี้อยู่ Peak Tram เราจะขึ้น Peak Tram ขึ้นไป The Peak ละแต่ตัวเข้ามาเรียบร้อย คนเยอะมาก แต่เขาไม่เยอะเท่าไหร่สงสัยไม่ได้นั่งได้ยังยืนไปไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน โอเคขึ้นมาแล้วนึกว่าจะไม่ได้นั่งซะแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเราดูบรรยากาศข้างบนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ลองรถออกอยู่ โอเคตอนนี้ รถออกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ รันยาวมาเลยก็ได้มั้งดูก่อนว่าจะรันยาวไหมโอเคขึ้นแล้วเดี๋ยวดูข้างหน้าเป็นไง ตอนนี้เราอยู่ที่ Peak Tram แล้วนะเดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูแบบ แบบวิวแบบไม่มีอะไรกั้นวิวฮ่องกงคราวที่แล้วมาไม่ได้ขึ้น คราวนี้ก็จะไม่พลาดพอเราขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน เออตอนนี้ ออกมาข้างนอก ตอนนี้ออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้คือด้านนอกอยู่ชั้นอะไรจำไม่ได้แล้ว จะมีห้างแล้วก็มีจุดให้เข้าเอ่อออกมาชมวิวของ The Peak นะครับ ถ้าใครไม่ได้ขึ้น Sky Terrace ก็ออกมาตรงนี้ แต่ถ้าใครขึ้น Sky Terrace ก็ขึ้นไปชมชมวิวด้านบนได้ แต่ Sky Terrace นี่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ ถ้าซื้อตั๋วมาแล้วเข้าได้ครั้งเดียว เข้าได้ครั้งเดียวค่าสแกนขึ้น Sky Terrace แล้ว ลงมาจะขึ้นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวโอลมแรงมาก ลมแรงมาก เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอก อืม อ่ะไปดูกัน โอเคตรงนี้จุดชมวิว The Peak อันนี้วิว The Peak ฮ่องกงนะ ไป เดินไป วิวฮ่องกง
哇，这里漂亮！不行，不行，差不多啊，这颜色。那就照这个这样子正面。走，走走。
เดินไปดูจุดชมวิวรอบๆว่ามีตรงไหนนะ เก็บภาพมั่ง ตรงนี้
ต้นไม้บัง อยู่ตรงนู้นนะ ศาลเจ้า
ข้างบนลมแรงมาก เราสามารถเดินรอบ The Peak ได้เลยนะ ตอนเย็นรอข้างล่างเปิดไฟสวยมาก ข้างหน้านี้เป็นจุดชมวิว The Peak อีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้วิวนี้จะเห็นวิวเกาะ ตอนนี้แสงลงสวยมาก เดี๋ยวพาไปดู แต่ต้องข้ามถนนไปก่อน ตรงนี้ แต่ต้องข้ามถนนไป ไป แล้ว นี่คือวิวฮ่องกงยามค่ำคืน โอ้ ใครอยากได้บรรยากาศอย่างนี้ให้มาตอนนี้เลย ที่นี่ปิดสามทุ่ม นี่ก็สามทุ่มนะ อากาศค่อนข้างเย็นตอนนี้ คนล้นหลาม โอเคไปกลับเถอะหนาวแล้ว